คำขอขมาและอธิษฐานจิต ให้ท่านอธิษฐาน หน้าพระพุทธรูปหรือสวดมนต์ก่อนนอน คำแนะนำในการอธิษฐาน หากท่านไปวัด ขอให้นำดอกไม้พวงมาลัย ไปด้วย เมื่อไปถึงวัด ขอให้ท่านเข้าไป กราบไหว้ พระประธานในโบสถ์เป็นอันดับแรก ขอให้ท่านมีจิตใจที่สงบ อธิษฐานโดยการเปล่งวาจา ยิ่งท่านอธิษฐานเสียงดัง คำอธิษฐานท่านจะสำเร็จ อย่างรวดเร็ว และกล่าวคำ อธิษฐานดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพัง อปราทัง ขมัทเม ภันเต อุกาสะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสะ ขมานิ ภันเต หากข้าพเจ้าจงใจ หรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณทุกท่าน และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีเจ้าของ ในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้ เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาล ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิทานธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าจงพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คำขอขมาและคำอธิษฐานจิตนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ หากท่านทำการขอขมาและอธิษฐานจิตเป็นประจำสม่ำเสมอ อานิสงส์ของการขอขมากรรมจะส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรได้อย่างน่าอัศจรรย์ ลูกหนี้ท่านจะนำเงินมาให้ท่านอย่างที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน สามีภรรยาของท่านจะรักใคร่กลมเกลียว เจ้านายจะเอ็นดูท่าน ลูกน้องบริวารจะเชื่อฟัง ผู้คนที่พบเห็นจะเอ็นดูเมตตา ดีนักแล สาธุ สาธุ สาธุ